สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับมื้อนี้ เอื้อย FC เก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยู่สาวน้อยแล้ววะนะครับเรามาเบิ่งรถ นำมันจานลอยนำเต้นหมู่จานลอยนะครับตอนนี้กำลังคุยกันอยู่กำลังคุยเรื่องรถกันอยู่พี่น้องนะครับเดี๋ยวจังไดสิพาไปเบิ่งนะครับได้ยินแต่เสียงจอแจจอแจมาว่าแม่นผู้ใดเอื้อยเพิ่นโทรมาหาและล่ะแต่มื้อก่อนพุ่นหัวแต่มานะครับเอื้อยเพิ่นติดตามทางช่อง YouTube นะครับเพิ่นมาแล้วมื้อนี้นะครับผมเอา เดี๋ยวจะไหนเพิ่นเบิ่งรถจะข้าวก่อนจังสิไปทักทายเพิ่นนะครับ โอ้ยแดดแห้งมื้อนี้พี่น้องแดดขนาดเลย รถยังหลายคันอยู่นะพี่น้องเด้อ นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้องเลื่อนเบิ่งได้นะครับสำหรับท่านที่อยาก จะได้รถมือสองสภาพเยี่ยมนะครับ บ้านดงกลางบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับเต็นท์รถ87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์เอาคลิปนี้มาพบพ้อกับ FC เพิ่นมาหาอาจารย์ลอยนะครับเอื้อยนะครับเอื้อยฮักเอื้อยแพงเพิ่นมาเล่นน้ำตั้งแต่สมัยดนแล้วล่ะนะครับเพิ่นติดตามทางด้านช่องเพิ่นก็เลยมาหามื้อนี้นะครับเอามาดูนำกัน ได้ยินแต่เสียงแก้วแก้วทั้งปุ่นพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีหนึ่งคลิปนะครับผู้ใดน้อมาทั้งปุ่นน้อ ได้ยินเพิ่นเอื้อนหา เพิ่นว่า FC จานลอย FC จานลอยว่าสัญญางมาเบิ่งกันนะพี่น้อง FC จานลอยอีหลีตี <laughs> เพิ่นมาเบิ่งรถติคือจังได จานเดอยู่ไสล่ะจานเด ไสล่ะได้ยินแต่เสียงวับๆว่าหั่น ผู้ใดน้อได้ยินว่า FC จานลอย FC จานลอยว่าซั่นมาเบิ่งกันนะ ห้วยแม่นอีหลีตัวนี้หวัดดีครับเอ้ย หวัดดีครับ นี่บอย
คลิปอีละ
อันนี้บอย FC อาจารย์ลอย
แม่แม่แม่ กระเพาะที่โทรขอเบอร์น้ำ
จ้าที่เห็นโทรหาผมก็เลยเอาเบอร์อาจารย์เอให้นะเนาะมื้อนั้นเนาะใส่ละเบิ่งรุ่นใดไว้ล่ะเอ้ย
ของคันนี้ล่ะมันคือ้บ่โอเคเลย
โอ แน่มาฮอดละเบื่อเลือกเอาโลดบาดนี้มักคันไหนเลือกเอาสันตัวเอ้ย
มากันนี่อยู่บ้านเด้อ
มาคันใหม่ละได้บาดนี่เบิ่งอยู่ในรูปกับมักคันนี้บัดมาเบิ่งแท้ๆมักคันนี้ที่บาดนี่มาด่าคือกัน
มากเลยนะ
โอ้อันนั้นอัน ซีวิกคันนั้น อันนี้มาด้าสองคันนี่
ว่าบ่มีเงินเขาเลยบ่อยากให้ที่แรก
เอา
บ่แม่นที่อุดรนั่นเงินสดนี่ล่ะเอาเงินอะไรเงินอยู่นี่ล่ะ
<laughs> เบิ่งซะก่อนเบิ่งซะก่อนเรื่อยเบิ่งซะก่อนซั่นน่ะ เพิ่นนำมาในคลิปจานลอยได้พี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปจานลอยเพิ่นก็เลยนำมาเบิ่งนะครับพอดี มื้อนี้เพิ่นมาบุกฮอดเตียนเลยนะครับนี่เอารถมาเองเลยนะครับสิมาเบิ่งคันนี้ล่ะให้เพิ่นคุยกับจานเอแล้ว แต่มาฮอดเพิ่นบัดมักคันนั้นพี่น้องบาดนี้เอา <laughs> ได้เพิ่นโสเหล่กันก่อน <laughs> ให้เพิ่นเบิ่งกันซะก่อนนะครับมาฮอด เปลี่ยนใจจะได้คันนั้นละบาดนี่สิเป็นจังไดมาเบิ่งกันพี่น้อง นะครับรถอยู่เต้นกะ ยังอยู่หลายคันอยู่เด้ นะครับ เดี๋ยวให้เอื้อยแล้วเบิ่งรถก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวจังคุย กันเบิ่งรถซะก่อน <laughs> เดี๋ยวจังคุยกันเดี๋ยวจังคุยกัน คันนี้ก็ออกไปแล้วคันนี้ขายไปแล้วนะครับก็ เหลืออีก ไม่กี่คันนะครับเนี่ยปิกอัพก็เหลือ2คันพี่น้อง นะครับ <laughs> เอาน้ำมากินแน่ว่าสัน <laughs> เดินทางไกลหิวน้ำแล้วเอื้อยข่อยไปจังไหนสบายดีอยู่ดีมีแห้ง ถามข่าวถามข้าวเบิ่งทางไหนก่อนเบิ่งทางคลิปแต่โดนๆปานใดสิเบิ่งคลิปผมเนี่ย ตั้งแต่ปีใดพ่อสอใดสันนี่คือ
ตอนที่เธอว่าเธอสิมาหาเพื่อนนี่ต้น้
โอ ครับผม
เพื่อนกัน
จักปีประมาณนี่ที่ติดตามผมมานี่
คือว่าเฮาอยู่ใจอยู่สาวน้อยก็ตอน
โอ้สมัยแต่อยู่สาวน้อยกับประมาณโอ้ 7-8 ปี เนาะครับเนาะประมาณ 7-8 ปี
ก็มีคนถามในคอมเมนต์เนี่ยว่า
จ้า
บ่น่าออกจากสาวน้อยพี่ก็เลยไปตอบว่าคือน้องจานหลอยไม่ได้เป็นสมาชิกสาวน้อยแค่ไป
เออ <laughs> บ่เป็นหยังตัวนั้น จ้า จ้า
ถ่าย YouTube
ครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังตัวนั้น
พอถึงเวลาก็
เอาน้ำกันด้วย
จะ
บ่เป็นหยังผู้ลางคนมันก็บ่ฮู้นำเฮาเนาะ
แม่น
จ้า
ถ้าเป็นแฟนจริงก็ต้องรู้
ครับผมเอาว่างกระเป๋าเลยเรื่อยๆว่างเลยเลย
ใช่ไหม ก็ต้องว่างดอกของเขา เอาคันนี้เท่าใดคันนี้ฮอนด้า
เอา
แล้วก็เอามันวัดแล้ว เอาว่าเขาบ่มีเงินเขาบ่ปล่อยเฮา
เรามักสีขาวบ่คือจังใดซั่นเด้ <laughs> นั่น นี่เด้รถเจ้าของเพิ่นสีขาวคือกัน เนี่ยคันนี่เพิ่นบ่ขายดอกอันนี้เพิ่นเอาซื้อมาขี่นี่
ฝนตกคือหลังคา
หลังคามัน
คือกันอยู่น่ะ
ถึกแดดไหมเอ้ย
ห้องนี่เป่งๆอยู่
ครับผม
ประตูที่ห้าประตูที่ห้า
ประตูที่ห้า
<laughs>
ห้าประตู
เครื่องรุ่นไหนเครื่อง 1,200
เออเปิดเครื่องเปิด
เครื่อง1,500ครับ
มันสิคนละเกี่ยวเขาคือโกก้า
เอาเบิ่งนะเพิ่นก็ได้เอื้อยเด้อ
จ้า
นะครับให้เพิ่นอธิบายสู่ฟังก่อนผมบ่ฮู้จักเรื่องรถ <laughs> แล้วจังคุยกันเนาะ <laughs> ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเอื้อยแล้วมาเยี่ยมมายามพี่น้อง FC เก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยู่สาวน้อยพุ่นนะครับคุณพี่อะไรเนาะขออนุญาตเอาชื่อเล่นก็ได้เอื้อยเอาชื่อเล่น
แต่พี่สาวเรือน้อยอ่ะล่ะ
โอ้พี่สาวเรือน้อยโอ้ user พี่สาวเรือน้อย user ที่คอมเมนต์เข้าไปใน YouTube
ใช่ลงท้ายด้วย30น่ะลงท้ายด้วย30ยูเซอ้ร์
เนาะพี่เนาะ โอ user ที่บอกว่าผู้สาวเรือน้อย แม่นบ่นั่นชื่อใดบ่พี่น้องบัดผู้ใดเห็นคอมเมนต์ผู้ใดเห็น user เราทักทายหาเราได้นี่ละตัวจริงเสียงจริงนะครับ FC เก่าแก่หาโอเคเอ้ยเบิ่งรถก่อน
แต่ตอนก่อนอยู่สาวน้อยเราอยู่ใส่หู
ตะกี้โอ้ยผมอยู่คณะเดียวตลอดครับอยู่สาวน้อยแต่ว่า มันไปไปมาๆช่วงนั้นก็คือช่วงบ
ไม่ ก่อนที่ไปอยู่สาว่น้อย
ท่านบูม ก่อนสิไปอยู่สาวน้อยกับพากันร้องเพลงน้ำผับน้ำบาร์นี่ล่ะ
เออ
กับอันหัวหน้าบอสโจเพิ่นนั่นล่ะบัดนี้ก็เลยพากันมาสาวน้อยแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมา ก็มาแยกกันปี53นั่นดิ
พี่ร้อย พี่ร้อยท่านเดี๋ยวออกรถคันนี้บุดี
แม่นครับตะกี้มันเป็นอัน
พี่เป็น
CRV อยู่รถผมน่ะ
เออพี่เป็น FC เพิ่น
ครับ ขอบคุณหลายๆยังเจอกันได้อยู่
คือคนหาจิโปมเพราะว่าไปขายจิโปม
ครับ เบิดแล้วจิโปมก็ดีเอามาเมื่อวานนี่
มันก็ต้องมีเบอร์ติดต่อซื้อจิโปมดีว่า
ครับ
น้ำหาเมื่อวานก่อน
เบิดแล้วเบิดแล้วจิโปมผมเอามาเมื่อวานนี่ละ
จ้า
เขาเจ้าซื้อดีครับยังวะ ครับผม
เธอไปทายอยู่ตลาดยังไง
<laughs> มื้ออื่นสิเขาสำนักงานไปซ้อมน้ำเพิ่น
หนูพาน
หนูพาน สังกัดใหม่ปีนี้
นี่ก็พานมาหันละ
ปีแรก
พานมาหันละ
ครับสิลองเบิ่งหนูพานปีแรก มาน้ำเพิ่นนี่ละอ้ายไส้เพิ่นอยากให้ไปซอย
พี่กับพานหนูพานมาหันละ
จ้า มื้ออื่นเขาเจ้านัดไปซ้อมพี่ มื้ออื่นก็สิได้เข้าไปซ้อมน้ำกัน ครับผม
เธอสอบ อยู่หันท่านเด็กเนาะไปเรียนนั่นก็ได้
<laughs> ครับ ครับผม
มันหันเขาก็มาตลาดเราดีแหละ
ครับผม เอาเบิ่งรถน้ำเพิ่นกันก็ได้เอ้ยนะครับ
จ้าเดี๋ยวให้น้องเบิ่ง
เดี๋ยวจังโซกันเฮา <laughs> ขอบคุณหลายๆเอื้อยนะครับเพิ่นมาเบิ่งรถน้ำเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็เลยเข้ามาดูรถด้วยนะครับ นี่ละพี่น้องรถ ของเต็นท์87นะครับ บ้านต้น บ้านดงกลางอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ติดถนนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับซื้อเต็นท์เพิ่นนะครับ87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ นะครับเบอร์โทรอาจารย์นี้เดี๋ยวอาจารย์ลอยสิลงไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับท่านที่อยากสนใจอยากมาดู หรือว่าอยากจะโทรสอบถามก่อนนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวอาจารย์ลอยสิลงไว้ให้โทรหาอาจารย์เอเลยนะครับเจ้าของเพิ่นนี่เสื้อสีฟ้าๆนี่ นะครับโทรมาเพิ่นรับเองเลยนะครับ เนี่ยเบอร์โทรอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวอาจารย์ลอยสิลงไว้ให้เด้อ นี่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์สิพิมพ์ลงอีกเทื่อนึงอยู่ข้อความใต้คลิป นะครับอยู่ข้อความใต้คลิปนะครับเดี๋ยวอาจารย์เราจะลงให้ อีก ทีหนึ่งนะครับพี่น้องจังสิบ่ได้หายากเบิ่งคลิปประกบเลื่อนเบิ่งข้อความที่อันหัวข้อเขาจะเอิ้นหัวข้อนะครับพี่น้องก็สิเห็นทันทีเลย นะครับอ่ะโอเค คลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดค่ำเอาซ้ำนี่ล่ะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆสบายดีขอบคุณเอื้อยนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วจังสิคุยส่วนตัวกับเพิ่นบัดนี่ จวดขอบคุณครับ